กาญจนาภิเษกนะครับ ผมภูหลวง เดี๋ยวนี้ผมมานำเสนอ นิสสัน almera VL ครับ 1.0 turbo ตัวนี้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ จากร้านสปอร์ตี้ที่เราแถมให้ด้านหน้า มีขีบสีส้มด้วยนะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กครับขอบ 15 วาเลนซ่านะ หน้ายาง21545ขอบ17นะครับ4วง ตัวนี้ก็เป็นสเกิร์ตด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างเราครอบสีดำให้นะ สวยนะสเกิร์ตด้านข้าง มีสเกิร์ตด้านหลังเลยนะครับ <coughs> มีไฟท่อคู่ <coughs> คลิปด้วยแถบสีส้มนะครับ เป็นท่อหลอกนะตัว VL นะครับสัญลักษณ์คำว่า VL Turbo สวยๆนะครับ อันนี้คือล้อ standard เดิมๆนะครับ สเกิร์ตด้านข้างก็มีให้นะ กระจกมองข้างด้านฝั่งซ้ายก็ คลิปสีส้มให้ นี่ครับ ที่โชว์รูมเราจะแถมให้ลูกค้าแบบนี้ครับ ลูกค้าสนใจที่ว่า จะ ติดต่อสั่งจอง almera 1.0 VL Turbo นะครับ ก็ติดต่อที่ผมภูหลวงได้เบอร์โทร 0818747466 ขอบคุณครับ